Recap ประกวดเหรอคะ เอาจริงๆคือตอนนั้นเป็นช่วงที่ ทำงาน Love Trip แบบว่า มีเวลาอัดแค่วันเดียวก่อนที่จะไปทำงาน Love Trip ยาวๆหนูซ้อมแค่วันนั้นวันเดียว ใช่อันจริงๆคือ คนน่าจะรู้มาแล้วว่า เห็นเขาฟังไลฟ์แล้วใช่ไหมที่บอกว่า ตอนแรกโจทย์เพลงไม่ได้อย่างนี้คือแบบว่ามันเป็นแบบ เป็นเพลงสากลหรือว่าเป็นเพลงญี่ปุ่นที่มันมีขายแผ่นในญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ใช่อันนี้เขาก็มาเปลี่ยนกฎว่าให้เป็นเพลงที่แบบ เขาจำกัดให้ก็จะเป็นแบบ setlist เพลงที่เขาแบบอันนี้ให้ ก็ยอมรับตรงๆว่าหนูไม่รู้จักเลยสักเพลงแล้วทีนี้หนูเห็นเพลงนี้แบบ ก็คือเพลงแรกแล้วแบบว่า มันเป็นภาษาอังกฤษมีภาษาอังกฤษด้วยหนูก็เลยคิดว่าอาจจะแบบ เป็นอะไรที่ จำเนื้อได้อะไรอย่างงี้ ก็เลยจิ้มมาก็แบบ ก็เหมือนครั้นี้ก็แบบว่าอยู่ด้วยใช่ไหมครั้นี้ก็บอกว่าเพลงนี้แบบดังนะพี่อะไรอย่างงี้หนูก็เลยคิดว่า เออเพลงนี้ น่าจะแบบว่า โอเคที่สุดอะไรอย่างงี้ ที่จะแบบว่า เหมือนแบบจำทำนองได้อะไรได้ นั่นแหละหนูก็เลยเลือกเพลงนั้นแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็ หนูอะเพิ่งจับมือเสร็จ แล้วก็กลับมาอัด แล้วก็วันต่อมาก็บินใช่ไหมคะ ก็จะมีเวลาที่จำกัดที่ หนูอัดแค่2รอบใช่แล้วก็เลือกเทคที่ดีที่สุดนี้ นั่นแหละแล้วหนูยอมรับตรงๆว่าจริงๆหนูไม่คิดว่าเขาจะมาเผยแพร่คืออาจจะเพราะหนูไม่ได้อ่านแบบ รายละเอียดเยอะอะไรเงี้ย แล้วหนูคิดว่าเขาแบบตัดสินกันเองภายในอะไรเงี้ยหนูไม่คิดว่าเขาจะมาเผยแพร่หนูก็แบบ ก่อนที่เขาจะแบบประกาศว่าจะมีไลฟ์นี่นั่นหนูก็เลยทักไปหาครูว่าแบบ ครูอันนี้มันเผยแพร่หรอหนูแบบว่าหนูไม่พอมาคือหนูแบบคิดว่าแบบ แบบหนูก็เลยไม่ได้แบบว่าอยากอัดอีกอะ get feel ไหมแบบว่าถ้ารู้ว่าแบบเผยแพร่หนูก็จะอัดอีกให้มันแบบดีอะไรเงี้ยแต่คือหนูคิดว่าแบบ มันแบบ แบบยังไงมันไม่มีเวลาแล้วก็เอาไปเลยอะไรเงี้ย ใช่แล้วหนูก็เลยไม่ได้โฟกัส อะไรสักอย่างเลยแบบ เหมือนแบบว่าก็กังวลเรื่อง เนื้อเพลงเงี้ยเพราะว่าแบบหนูจำวันนั้นแบบวันเดียวเลยอย่างเงี้ย อะไรของหนู พอแล้วเลิกพูดเรื่องนั้นหนูหน่อย <laughs> หนูหน่อยทุกคนไม่ต้องแบบว่า คนไม่ต้องพูดตอกย้ำหนูเยอะ รู้ว่าเพลงมันยาก จริงทุกคนคือหนูว่าจริงๆไม่ใช่ว่าหนูไม่เสียใจนะว่าคือหนูไม่รู้ว่าแบบเขาจะมาเผยแพร่อะ ทุกคนไม่ต้องว่าหนูนะว่า หนูไม่อ่านหรืออะไรอย่างงี้หนูแบบไม่เห็นจริงๆไม่รู้จริงๆทุกคนก็หนูร้องไห้ไปแล้วทุกคนไม่ต้องแบบว่า <laughs> คนไม่ต้องเติมเตรียมหนูขอร้อง เราพูดเรื่องแบบสิ่งดีๆกันดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณคนที่แบบว่าให้กำลังใจหนูมาคือหนูแบบว่า มีวันที่ดีได้ก็เพราะแบบ กำลังใจจริงๆอะ แบบ หนูรู้ว่าแบบว่ามันก็แบบ ติได้พูดได้แบบ หนูก็เข้าใจนะว่าเขาแบบว่าพูด ตามความจริงอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ว่าอะไรก็พูดได้อะไรอย่างงี้แต่ อันจริงหนูก็แบบ ถ้าเลือกอ่านได้หนูก็อยากเลือกอ่านแบบแต่สิ่งดีๆไงเพราะว่า บางทีอะหนูก็แบบว่า ไม่ค่อยอยากรู้เยอะเพราะว่าการรู้เยอะอะมันก็แบบไม่ดีต่อตัวเองไงแล้วแบบว่ามันทำให้ตัวเองคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติหนูก็แบบเป็นคนคิดมากอยู่แล้วแล้วก็แบบ คิดเยอะอะทุกคนรู้ไหมว่าตอนหนูโทรไปร้องไห้กับ ครู ใช่ หนูก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพูดถึงมันเท่าไหร่แบบ ตอนแรกก็คิดว่ากะจะแบบไม่พูดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ นั่นแหละ ใช่หนูก็แบบว่าหนูแบบเป็นคนที่แบบ อยากเก็บความรู้สึกมากกว่าหนูไม่ได้อยากแบบว่า ให้ทุกคนรู้สึกแย่ไปด้วยหรือว่า คนที่ดูเราแบบรู้สึกแย่ไปด้วยอย่างเงี้ย ใช่แบบบางทีหนูอาจจะแบบเสียใจกับแบบบางเรื่องแต่คนอาจจะแบบก็ไม่รู้ว่าหนูแบบ รู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ ทุกคนอาจจะคิดว่าหนูโอเคกับมันหรือว่าบางเรื่องหนูแบบไม่ได้คิดอะไร เวลาที่หนูแบบไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าปล่อยผ่านอะไรเงี้ยคือหนูแบบแค่เก็บทุกคนแค่เก็บเฉยๆคือก็แค่แบบพูดกับคนที่แบบว่า ระบายได้อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ พูดกับคนที่รู้สึกว่าสบายใจอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่า คุยกับทุกคนแล้วไม่สบายใจนะแต่ก็คือแบบว่า มันก็มีบางเรื่องที่พูดได้แล้วก็พูดไม่ได้อะไรอย่างงี้ อย่าคิดมากให้คิดถึงเราแทน ไอ้ยะ ไอ้ยะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ยิงมุกแพรวพราวเฉย เออ นั่นแหละหนูอะ คือ หนูแบบรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องอะไรเงี้ย เออต้องอยู่กันอีกนะทุกคนคือ นั่นแหละ <laughs> ฮึบก่อน คือเอาจริงๆก็คือแบบว่าบางคนอ่ะเขาอาจจะแบบไม่ได้ตามเราจริงๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า หนูก็แบบไปให้ค่ากับคำพูดเขามากเกินไปอะทุกคน เออใช่คือหนูแบบ หนูดูแบบไปสนใจแบบ เขามากเกินไปอะไรเงี้ย หนูก็เลยต้องแบบเปลี่ยน mindset ว่าแบบ เราก็ต้องแบบแคร์คนที่แคร์เรามากกว่าสิอะไรเงี้ยแล้วทำไมเราต้องแบบ ไปแบบ สนใจ คนที่แบบว่า คิดลบกับเราอะไรเงี้ย เออแบบว่าหรือบางคนแบบ เขาอยากจะแบบ บอกเราอยากจะแบบ ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองดีขึ้นอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบใช้คำพูดแบบ ที่ทำให้หนูรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่หนูอะรู้สึกว่าหนูอยากเลือกทางของตัวเองเองหนูไม่ได้อยากแบบว่าให้เขาแบบมาชี้ทางให้หนูว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอยากเป็นคนที่เลือกเองมากกว่า ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่า เคารพหนูตรงนั้นด้วยอย่างงี้ เออเปลี่ยนเรื่องคือหนูแค่แบบอยากเปิดใจคุยไง คือแบบไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้สึกอะหนูก็แค่ไม่พูดเฉยๆไง เออ โอเคทุกคนเปลี่ยนเรื่องดีกว่าค่ะ โอ้ยหนูยิ้มได้แล้ว